สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ เจ็ด มีนาคมปี หกหก คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ หนึ่ง กับ สี่ สาม กับ เจ็ด นะคะ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า นะ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 เจ็ด สี่ เก้า นะ หนึ่ง สาม เจ็ด สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ สี่ สาม หรือเพื่อนๆจะจับหันเนาะก็ได้นะ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เนาะ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เจ็ด นะคะ ต่อไปพิเศษ หนึ่งกับเก้า สี่กับเจ็ด อันนี้มาเหมือนกันเนาะ ต่างกัน หนึ่งกับเก้า เนาะ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะคะ เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด เก้า สอง เนาะ หนึ่ง สี่ เจ็ด มาเหมือนกันต่างกัน สาม กับ เก้า นะคะ ก็ หนึ่ง สาม เก้า เนาะ สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด เก้า โชคดีทุกคนค่ะ ต่อไปปกติกับ วี ไอ พี เก้า กับ สอง เจ็ด กับ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด จับคู่ก็ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง นะคะ ต่อไป วี ไอ พี สามกับเจ็ด หนึ่งกับห้า สาม ศูนย์ สาม ห้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า นะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด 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 เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง จับคู่ก็ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ หนึ่ง สาม เจ็ด เด้อวันนี้ หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า นะ เลขคี่วันนี้ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ เจ็ดมาอันดับหนึ่งนะ เจ็ดกับหนึ่ง รองลงมาคือเก้ากับสามนะคะ เจ็ด กับหนึ่ง เจ็ดกับหนึ่งรองลงมาเก้ากับสามนะคะ โชคดีทุกคนนะ สวัสดีค่ะ